พี่พี่หมดยังอ่ะเป็นไข้หวัดไหมเนี่ย
เอาตรงไหน
ติดหวัดหรือเปล่า
ใครถาม
บัตรอะไรนะ
ที่ไหนยังยิ่งเป็นไข้หวัด ที่เป็นไข้หวัด
ตอนนี้แหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้นั่นมันอยู่ในอันนึงวะ
ที่ตัวแม่หรือเปล่า
ตอนนี้แหละฉันเริ่มมีอาการเจ็บ
อันนึงเห็นไหมคะ
รู้จะเป็นไข้หวัดใหญ่แน่ๆก็ดีแค่กิน
ขอขออันนึงโอเค
แต่พี่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วไม่น่ากลัว ได้เลยครับ อยากให้ได้แบบงาน
แจกกันดีแล้วนะคะในกิจกรรมของ นอกทุกวันค่ะวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เวลาที่วันที่หนึ่งมกราคมค่ะ
อ่าไม่มีคิดว่าไม่มีอาการไม่ติดกินแน่ แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพี่ตัวพี่เองไม่ได้เพราะพี่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อยู่แล้ว มันเป็นก็ไม่หนัก เออแต่โดนแต่ถามว่ามีอาการไม่มีระคายคอนั่นนู่น
ยังไงคะ เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบหรือว่าต้องการคำตอบนะ เอาว่าเขามาตั้งแต่ชั้นสี่ แล้วขอขอบคุณนะคะ ทุกคนเลยนะคะที่มาสนับสนุนน้องรวมถึงที่ดีแห่งนี้นะคะ
พูดได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราไม่มี
พี่โรสสวัสดีครับ
สวัสดี อ่ะพร้อมนะคะนี่คะสองหนุ่มวันนี้ควงคู่กันมาออกงานเลยใกล้ปีใหม่แล้วด้วย
ครับ ครับ
ไม่ได้ควงกันมานะเพราะถ้าควงกันมาจะเป็นอย่างนี้
ยังไงคะ
เออ
อ่า แล้ววันนี้ยังไงวันนี้ยังไงวันนี้มายังไง
วันนี้
จับ
วันนี้
จับมือกัน
มือกัน
เ
มาเอ
มา
ออ
อ
วันนี้ก็มางานนี้ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆอ่ะแอบสะสมพวกแบบ figure หรือว่า art toy ไว้บ้างแล้ว
อืม ใช่ครับ Finding Unicorn แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นเทศกาลแบบว่าแบบคริสต์มาสปีใหม่แล้วก็ต้นไม้คือแบบปี สวยเลย
ที่ศูนย์การค้า Terminal Twenty One ก็จัดไว้สวยมากๆเลย
ยี่สิบเอ็ด ใช่ครับ
ยังไงพอได้ขึ้นไปโชว์ด้วยบรรยากาศเนาะวันคริสต์มาสใกล้เข้ามาละ
อบอุ่นนะ
เออ
วันนี้อบอุ่นรู้สึกได้ว่าเลยว่ามีคนมาเที่ยวเยอะมากเหมือนกับว่าหลายๆคนน่ะนักท่องเที่ยวที่เป็น
อืม
inter fan น่ะก็เลือกใช้ปลายปีนี้มาหาพวกเราแล้วก็ได้ใช้เวลาแบบว่าแห่งความสุขนี้ไปด้วยกันเลย
อืม ใช่ แล้วก็เหมือนตรงนี้ก็แบบเป็นศูนย์รวมแบบคือมาง่ายมากแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือว่าวินนั่งวินมาก็ได้นั่งแท็กซี่มาก็ได้หรือขับรถมาก็คือแบบเหมือนเป็นศูนย์รวมแบบนักท่องเที่ยวด้วยครับแบบแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆเหมือนเป็นแลนด์มาร์คที่ถ่ายรูปกับกับกับครอบครัวได้
แต่ไม่ได้เจอต้นโพต้นไทรแต่เป็นต้นคริสต์มาส
ไปดูที่วันแทนเนาะ
เออใช่ใหญ่แน่นอนใหญ่แน่นอน
แล้วโบนัสใจไว้ไปเจอวันอื่นวันอื่นวันนี้เออ
ไว้ไปเจอที่วัดไปดูที่วัดเลย
เมื่อกี้เห็นมีน้องมาสคอตด้วย
ใช่
เป็นไงน่ารักถูกใจไหมคะ
เฮ้ย
น่ารักเขา
เล่น
keep character มาก
ใช่ เนาะคือเขาจะแบบเขาจะพูดมาไม่ได้แต่ว่าเขาจะแบบคือแบบ
แสดงเนาะ
เล่นเขาใช่จะแบบว่า character เขาชัดเจนมากเลย
ยังเขินๆอยู่เพราะน้องยังเด็กอยู่
น้องยังเด็กอยู่เนาะสามขวบ
น้องใส่ผ้าผ้าพับกันน้ำลายด้วยเออเพื่อ
พักกันเพื่อนกันเพื่อน
ว่ากันน้ำลาย เอออ่ะฝากหน่อยฝาก
เอาฝากสำหรับงานบรรยากาศดีๆสำหรับช่วงคริสต์มาส
ครับผมก็ฝาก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 อ่ะฝากแฟนๆฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับผมใครก็ได้ที่แบบว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เราไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดีก็แนะนำมาที่นี่เลยครับผม
ฝาก
Terminal ยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะมีงานนะครับผม Finding Unicorn แล้วก็มีต้นคริสต์มาสให้ทุกคนได้ถ่ายกันเป็นแลนด์มาร์คที่ดีมากๆเลยนะครับ
ก็ฝากด้วยนะครับก็มาถ่ายรูปสวยๆเอาไปแชร์กันได้เลยครับที่นี่ครับศูนย์การค้า Terminal Twenty One อโศกครับ
ครับผม
โอเคต้าห์อู๋ ออฟโรดช่วง end year แล้วเนาะ
ครับ
ปีนี้ที่ผ่านมาในรอบปีเป็นไงบ้างสำหรับการทำงานในรอบปีที่ผ่านมา
พวกเราสองคนรู้สึกว่าผมผมตัวผมเองผมรู้สึกว่าเติบโตขึ้นมามากครับได้เจอ ได้เจอหรือว่าได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆเหมือนมันเป็นแบบว่า อุ้ยเรารู้สึกว่าเราก็โตเหมือนกันนะเราแบกรับความกดดันหรือว่าแบกรับสิ่งที่แบบว่าอุ้ยมันท้าทายมันสนุกเหมือนเอาตัวเองได้แบบลองโยนเข้าไปดู ลองโยนตัวเองเข้าไปดูว่า explore สิ่งใหม่ๆสุดท้ายแล้วเอ้ยเราได้อะไรใหม่ๆกลับมาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็มันเหมือนเป็น เป็นตัวตั้งต้นให้เราแบบเออมีแนวคิดใหม่ๆมีอะไรที่จะทำแบบมีแรงที่จะทำอะไรใหม่ๆเยอะแยะเลยครับ
เขาดิกล้ามเขาโตขึ้นเยอะเลยฮะ
นี
อืม่
เขาเป็น นักเพาะกายไง
โอ้
เอ
ย
อ
เกินไป
แอบแอบลองตอบแล้วเหรอ
เฮ้ย
อะไรครับ
ตอบแล้วเหรอคะเลย
ผมโอ้เห็นบ่อยๆครับ
เห็นบ่อย
เอ้าแล้วเป็นยังไงบ้างกับแล้วปีที่ผ่านมากับการทำงาน
ปีนี้ก็ค่อนข้างสนุกครับก็เหมือนกับออฟโรดเลยได้ได้เจออะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้เรียนรู้งานได้โอกาสหลายๆอย่างก็ค่อนข้างจะโตขึ้นมาค่อนข้างเยอะมันได้
อืม
มันหลายอย่างเลยอะคือต้าห์อู๋ออฟโรดมันค่อนข้างที่จะแบบเราผ่านซีรีส์มาเนาะเรามี fan con เรามี fan meet ต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม
มันทำให้เราได้เห็นเลยว่าอย่าง fan meet ต่างประเทศครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของเราแล้วเพราะว่าปีที่แล้วเรามีครั้งแรกแล้วมันกลายเป็นว่าเราเห็นเลยว่าเรามีแฟนๆเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยเราก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ใช่ อืม
ต้องเห็นไหมกับการเติบโตของต้าห์อู๋ออฟโรดที่มีแฟนมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยในแต่ละเดือนในแต่ละเดือน ความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมประทับใจแล้วผมดีใจมากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าการการเรามีสังคมตรงเนี้ยมันเหมือนแบบเป็น มันเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันนะครับมันเวลาเราได้เห็นเขาเหนื่อยๆแล้วเราเขาบอกว่าวันนี้เหนื่อยจังแค่เราแค่ผมก็จะเห็นเห็นในใน X ใช่ไหมครับผมแค่เซลฟี่ตัวเองลงใน story อัปเดตเขาบอกแล้วเขาก็มาพบมามาพิมพ์ว่าเออเนี่ยวันนี้มีความสุขแล้วได้เห็นหน้าเราผมว่าแค่นี้มันก็เป็นอะไรแบบความสุขง่ายๆที่แบบเราสามารถมอบให้กันได้ในวันที่เราเหนื่อยหรือว่าเราที่แบบ วันนี้รู้สึกเป็น bad day ของฉันจังเลยแบบแค่ได้เห็นใครสักคนหรือว่าได้เห็นหน้าของ ของกันและกันมันก็มีความสุขแล้ว
เอฟเอฟรอต่อไปของเราจะเป็นยังไง
อะไรนะครับ
อันข้างหน้าต่อไปของเราจะเป็นยังไง
โหไม่รู้เลยครับจริงๆอนาคตเป็นสิ่งที่ผมกับพี่อู๋ไม่รู้หรอกแต่ว่าสิ่งที่พวกเราตั้งใจคือปัจจุบันเราซื่อสัตย์กับการทำงานของพวกเราแบบตั้งใจมากๆผลงานทุกชิ้นที่พวกเราตั้งใจทำออกไปเนี่ยคือตั้งใจกันมากๆก็อยากจะให้ทุกคนได้มีความสุขกับผลงานของพวกเราที่ตั้งใจทำออกไป
จริงๆรู้แต่ไม่บอกนะ
อ่า
อืม
เราเล่น
กำลังจะถาม
เราเล่นก็
กำลังจะถามว่างานปีหน้า
ก็ปีหน้าก็มีแน่นอนอยู่แล้วมีซีรีส์พวกเราก็
อืม
เชื่อได้ว่ามันเข้มข้นกว่าปีนี้แน่นอนอย่างปีนี้เนี่ยปาฏิหาริย์รักร้อยปีเนี่ยมันมีการกระโจนเข้ามาในด้านของการแสดงเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วแต่ปีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเป็นอีกหนึ่งก้าวอีกหนึ่งก้าวนะเพราะว่าออฟโรดเองอ่ะปีที่แล้วเราเตรียมตัวใช่ไหมมกราคมกุมภาพันธ์ปีนี้ออฟโรดเริ่มเตรียมตั้งแต่ธันวาแล้วแล้วก็เตรียมในหลายๆด้านด้วยรู้สึกว่ามัน มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สนุกไปด้วยกันเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราได้พี่อ้ากับพี่มี่ด้วย
อืม
แล้วพี่อากับพี่มี่เต็มที่กับเรามากๆเป็นผู้กำกับกับ
ครับ
acting coach ที่ ที่รู้สึกว่าเขาอยากทำให้เราอ่ะเราสัมผัสได้ถึงแม้ว่าผมแบบจะยังจะยังไม่ได้เจอมากแต่ว่าจากการที่คุยกันคือเรารู้เลยว่า ครั้งนี้คือทีมงานคือนอกจากไว้ใจได้แล้วเรื่องของมาตรฐานอ่ะเขามีความอยากทำให้เราเต็มที่มากๆเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันต้าห์อู๋ออฟโรดเองในด้านการแสดงเขามีโอกาสแบบนี้มาให้แล้วอ่ะ
อืม อืม
ปีหน้ามันคงจะต้องเข้มข้นและสนุกมากๆแน่นอน
ครับ
อย่างแต่เราก็ต้องทำการบ้านใน part ของเราในการเตรียมพร้อมใช่ไหม
ใช
ใช
แต่ละคนต้องเตรียม่อะไรยังไงบ้าง
่
โอ้จริงๆเตรียมหมดนะครับผมทั้งแบบว่าร่างกายจิตใจแล้วก็แบบว่าในเรื่องของการทำ character อะไรด้วยต่างๆจริงๆมันเตรียมเยอะมากนะใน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 แต่ละการการแสดงในแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เห็นแน่นอนทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วไปเรียนแบบคิวบงคิวบูเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เห็นแน่นอน
ผมไปเรียนบู๊มาแล้วครั้งหนึ่งกับพันนาต้องรอดูปวดตัวเลย
เออ
ไปเรียนมาครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า หาทำไงครับไปตีลังกาไปแบบว่าไปไปเล่น stunt เรียบร้อยแล้ว
เป็นคนหลัง
ร่างกายเราไม่ได้ค่อยเราเรามันเหมือนแบบเราลื้อฟื้นแบบเร็วเกินไปอย่างเงี้ย
อืม
เราเคยเรียนเทควันโดมาแล้วเราอยากทำได้มันกลายเป็นว่าตึงไปหมดแล้วตอนนี้
ตึง
ต้องกลับมายืดร่างกายทุกวันแบบกล้ามเนื้อเราไม่ได้ยืดแล้วเดี๋ยวนี้แบบว่ามาเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ความแบบ
อืม
ใช้ความชำนาญ ไม่ได้ใช้ความยืดหยุ่น เขาเรียกมันก็เลย
ร่างกายเคยชิน
ร่างกายเคยชินตอนนี้แต่ว่ากลับไปทำอะไรที่มันยากๆมันก็ต้องกลับมาเหมือนตอนเด็กๆที่ต้องยืดหยุ่นร่างกายบ้าง
มันต้องมีความตั้งใจเกินร้อยนะแบบ ยังไงเออ
คือที่
โอ้ยใส่เต็ม
ใช่เพราะจริงๆอ่ะผมเคยพูดไปแล้วว่ากับบริษัทว่าจริงๆอ่ะอยากเป็นพระเอกบู๊เหมือนกันนะเพราะว่าผมว่าชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยดูต้มยำกุ้งดูพี่จามาอยากตีลังกาผมเรียนเทควันโดเพราะว่าจริงๆอ่ะผมอยากไปเรียนมวยแต่ว่าสมัยนั้นอ่ะ To Be Number One ไม่มีมวย
อืม
ก็เลยต้องเรียนเทควันโดไปแล้วเรียนฟรี
อ่า
อ่าผมก็เลยแบบได้เทควันโดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบถ้ามีโอกาสได้เรียน stunt ยิมนาสติกหรือได้ได้ทำอะไรที่รู้สึกว่ามันท้าทายมันก็อยากทำให้มันแบบไปให้มันสุดเลย
แต่สำหรับทั้งสองคนจริงๆก็ทำทุกอย่างสุดเหมือนกันเนาะ
ผมเอง ใช่ครับตัวผมเองก็ก็ไปเรียนมาก็แบบเราไม่ผมไม่เคยเรียนศิลปะการต่อสู้มาก่อนเลยคือก่อนหน้านี้แบบมากๆตอนเด็กอ่ะผมเคยเรียนเทควันโดนะแต่สายเหลืองแล้วผมก็ไม่ได้เรียนอะไรอีกแล้วแล้วก็ลืมไปหมดแล้วจริงเคยเรียนเทควันโด
สุดทุกอย่าง
ที่สายใยรัก
เฮ้ยสายใยรักแล้ว
แห้งเลย ขอบคุณที่มีหนึ่งคนที่ได้ยินตรงนี้
เอออย่างน้อยก็มีหนึ่งคนที่ได้ยินนั่นแหละผมก็ไปไปไม่รู้ว่าการต่อยมวยเนี่ยการพันผ้านี่สำคัญมากก็ไม่ได้พันเยอะ เป็นแผลที่มืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็สนุกดีครับต่อยมวยสนุกมาก
แน่นอนว่าเดี๋ยวจะได้เห็นบทบาทอย่างนี้ในซีรีส์
ไม่
ไม่เห็นครับ
แน่นอนเออ
ไม่เห็น ที่วันผลไม่เห็นเลย
เรียนหลอกเอาไว้เฉย
อันนี้หลอกหลอก
เออ
จะต้องรอดูต้องรอดูว่าคุณหนูทีมทำไมเขาถึงแบบว่าเอ๊ะมี
หลอก
เรียนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำร้ายผมก็ได้
อา
อ่าใครจะไป่รู้
ใช่ครับ
ต้องรอลองชมเนาะ
ใช่ครับ
อย่างผลงานเพลงเห็นว่าเอ๊ะปีหน้ามีข่าวดีมีผลงานเพลงของทั้งคู่เลยถูกไหมคะ
เออ
ครับ
ใช่
ถ้าอย่างของต้าห์อู๋ปีนี้มีมาแล้วหนึ่งเพลง
ผลงานเพลงผลงานเพลง
อ่าใช่
หนึ่งซิงเกิลอ่ะปีหน้าจะต้องมีหนึ่งซิงเกิลของออฟโรดยังไงปีหน้า
ใช่
อ่าใช่ครับปีหน้าครับผมรอรอเดี๋ยวก็จะมีผลงานเพลงออกมาให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าตัวผมเองก็มาจากการแบบว่าเป็นบอยแบนด์เหมือนกันเราก็อยากจะแบบเฮ้ยเราอยากจะมีเพลงออกมาให้ทุกคนได้ฟังอย่างนี้นี่เขามีละลายไปแล้ว
ฝากซับ ฝาก support ด้วยเพราะว่าผมอยากมีอัลบั้มเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมยังในงานที่ทำมาทั้งหมดปีนี้สิ่งที่ joy คือ Music Festival มันยังรู้สึกว่าเวทีมันเป็นที่ของเราเครื่องดนตรีทุกชนิดมันยังอยู่แบบเราทำงานด้านนี้มาเราก็อยากมีดนตรีเราอยากเราอยาก
อืม
sync กับนักดนตรีเราอยาก sync กับคนดูสุดท้ายผมอะตัวผมก็ยังอยากมีเพลงที่มันเป็นเรื่องราวของเพลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็รอดูปีนี้ว่าจะทำเพลงมีความตั้งใจนะเพราะว่า
อืม ครับ
ปีหน้าปีหน้าเพราะปีนี้จริงๆมีความตั้งใจจะทำสามสี่เพลงแต่มีแค่เพลงเดียว
อ่า
ไม่มีเวลาไง
ปีหน้ามาดูกันว่ามีความตั้งใจไว้ทำหลายเพลงแต่ว่าจะออกมากี่เพลง
อ่า
ส่วนส่วนตัวผมเองอ่ะผมเขียนเพลงมาเยอะมาก
ใช่ เฮ้ย
เขียนแบบได้ไอเดียมาเยอะมากแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคลอดออกมาได้กี่เพลง
เอ
จะกลายเป็น อี พีอัลบั้มเลยนะต้าห์อู๋
อ
อะไรนะครับ
จะกลายเป็น อี พี อัลบั้มเลยนะปีหน้าถ้าเกิดรวมๆแล้ว
แล้วแต่ผู้ใหญ่กรุณา
เออจริงๆมันมีความสุขนะเวลาแบบเราไปร้องเพลงตัวเองแล้วแบบคนอื่นร้องได้อะมันคือการแบบว่าเราได้แบบเฮ้ยนี่เพลงเรานะเราได้ไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยมันก็การมีเพลงตัวเองก็ดีแบบดีดีมากๆนะ
อย่างอย่างออฟโรดไอ้อย่างต้าห์อู๋เองอีกงานหนึ่งที่มาเรื่อยๆเลยงานพากย์เสียง
ครับ
ล่าสุดกับสกาเป็นไงฮะในมูฟาซา
ผมดีใจมากคือ ผมอะ ผมอะตอนแรกผมก็หวั่นๆเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอะการที่มันก็มีประเด็นเนาะการเอาดารามาพากย์เสียงมันก็เป็น conflict มาในในโซเชียลประมาณหนึ่งว่าทำไมต้องเอาดารามาพากย์เสียงทำไมไม่นักพากย์ทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็เข้าใจในหลายๆมุมในหลายในหลายๆอย่างแต่ว่าโอกาสนั้นมาให้เราแล้วอะเราเองก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าถ้าเรารับอาชีพนั้นมาแล้วอะเราไปนั่งเราไม่ใช่ดาราถ้าสมมติว่าเราได้ลองทำในการพากย์เสียงเราก็รู้สึกว่าเราก็มาพากย์เสียงเช่นเดียวกันกับการมาร้องเพลงผมก็มาร้องเพลงไม่ได้มาร้องไม่ได้เป็นดาราผมมาแสดงผมมาเป็นนักแสดงไม่ได้ไปเป็นดาราเช่นเดียวกันกับการพากย์เสียงด้วยด้วยด้วยตัว live activity live action มูฟาซ่าเขามีการร้องเพลงด้วยผมรู้สึกว่าเฮ้ย ตอนแรกแอบกลัวเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เราก็ร้องเพลงมาด้วยแล้วก็เคยพากย์เสียงมาด้วย มันแล้วผมก็รอรอรอ reflect รอจากทางแบบว่า feedback เหมือนกันว่าจากคนดูเป็นยังไงแล้วเมื่อวานผมก็มีได้พิมพ์ไปว่าแบบคนที่ดูแล้วเป็นรีวิวไงบ้างผมไปนั่งหารีวิวพากย์ไทยเต็มเลยแล้วผมดีใจที่แบบว่าได้เห็นทั้งแฟนคลับแล้วก็คนข้างนอกอ่ะชื่นชมว่าเออมันมันไม่ได้ติดติดเรื่องเสียงของพากย์ไทยเลยเพราะว่าตัวผมเองได้มีโอกาสได้ดูบ้างแล้ว cut สั้นๆเลยเนี่ยของพี่ณเดชน์ผมรู้สึกว่าพี่ณเดชน์เองก็ผ่านการเล่นละครเวทีมาฟ้าจรดทรายซึ่งผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันสามารถตอบทุกคนได้แล้วว่าพี่ณเดชน์ไม่ไม่ก็ไม่ใช่คือดาราก็อย่า underestimate ดาราเลยอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แบบอยากจะบอกเหมือนกัน พี่ณเดชน์ผ่านฟ้าจรดทรายมาผมเองก็ดูเขาแล้วผมรู้สึกว่าชื่นชมมากเพราะว่า ทั้งน้ำเสียงการแสดงการร้องเพลงของพี่ณเดชน์ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ as แบบ star artist คนหนึ่งเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าในในครั้งนี้เราได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่ณเดชน์เหมือนกันว่าพี่เราทำกันผมชอบนะพี่ชอบไหมพี่เขาบอกเราทำกันแบบสะใจมากเลยนะเราเป็นมูฟาซากับสกาที่ถ่ายทอดออกมาได้แบบให้เหมือนให้พยายามเหมือนกับต้นฉบับมากที่สุดอารมณ์พวกเราข้างในเรารู้สึกทุกบททุกคำพูดที่เราพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ดีใจที่คนไปดูอะครับรับรู้ได้ถึงความรู้สึกบอกว่าไม่ติดไม่ขัดเลยเราเองก็รู้สึกว่ามันเป็นผลตอบรับที่ค่อนข้างดีเมื่อวานผมนั่งอ่านกับตีสองตีสามแล้วผมก็เลยพิมพ์ว่าโอเคนอนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมันต้องมีความกดดันอยู่เหมือนกันนะเพราะเป็นแอนิเมชันระดับโลกเลยสำหรับ เรื่องนี้มูฟาซา
กดดันครับเพราะว่าจริงๆอ่ะทีมที่นักพากย์แต่ละคนนะครับเขาก็พากย์มานานแล้วอีกอย่างหนึ่งรอบนี้เป็นกับดิสนีย์ด้วยแล้วทุกคนอ่ะค่อนข้างมีประสบการณ์มากเราเองเราก็แบบ
เราต้องเออ
ต้องยอมรับว่าครั้งแรกและการที่ทำงานกับดิสนีย์แล้วก็เป็นแค่ครั้งที่สองของเรางานพากย์
ใช่
มันเลยมันเลยรู้สึกว่าถ้าจะทำแล้วอ่ะ ผลงานผมมันจะต้องออกมาต้องดี มันจะต้องไม่ไม่ใช่แบบเอ้ยคุณมาเป็นดาราแล้วคุณมาจากที่ไหนไม่รู้ผมแค่ผมเชื่อว่าดิสนีย์อ่ะเลือกมาอย่างดีแล้วแล้วผมรู้สึกว่าพอมันเป็นดิสนีย์ approval อ่ะผมก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูพากย์ไทย แล้วผมผมตอนนี้ผมแค่ดีใจกับผลงานผมแล้วย้อนกลับไปดูแล้วรู้สึกแค่ไม่อายก็โอเคแล้วก็ขอบคุณทางทีมดิสนีย์แล้วก็ทีมที่นักพากย์ทุกคนด้วยที่แบบ train กันที่ทำงานกันอย่างหนักหน่วงอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นคือที่จะถามคุณอยู่ว่าเรา train ยังไงในการเตรียมตัวยังไงสำหรับการเป็นสกา in character เข้าไปยังไง
ผมมาโชคดีที่ผมมาเป็นคนที่ เป็นคนที่มี skill การลอกเลียนแบบสูงนะครับ skill copy ค่อนข้างสูง ผมก็จะมีพี่ director voice นะครับเขาก็จะกำกับมาเสียงผม สกาตอนที่เป็นตัวร้ายอ่ะผมยังไม่เคยคิดว่าชีวิตผมจะทำเสียงแบบนั้นได้เขาผมได้เขาทำแล้วผมก็ลองทำตามแล้วพอพูดไปเรื่อยๆมันก็เริ่มแบบ มันก็เริ่มอิน แอนนี่ อะไรอย่างเงี้ยครับข้าอาจจะ
เชื่ออะไรอินมาก
จริงว่าเชื่อเลย
ไม่รู้อะไรฟัง
จบ
แล้ว
อะไร
พูดทั้งวันน่ะคือเขาอินมาก
เอาจริงเหรอเอาเอาเอาแล้วอยู่คุณใกล้ตัวเป็นไงฮะ
ร่องแรง
คือ
ต้องได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บเปิดเพลงแล้วก็ร้อง
คือ มันมันสนุกมากมันสนุกมากตรงที่แบบว่า มันมันไปมันไปกับผมไม่น่าเชื่อว่าผมจะเป็นแบบเสียงตัวร้ายอะไรแบบนั้นได้เลยเสียงหลงแล้วเมื่อกี้ฮะใช่ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าได้โอกาสนี้มา
เขาเองเป็นคนใกล้ตัวเขาอย่างทีนี้ การทำงานของเขาแบบนี้เป็นอย่างไร
คือเขาชอบเขาอินคือเขาร้องทั้งวัน เมื่อวานคือเปิดนะแบบ เปิดอยู่ข้างหลังแบบตอนแต่งหน้าทำผมอยู่อะเปิดร้องเพลงเสียงดังว้าวแบบเป็นสกาแบบว่าเต็มที่เลยคือเขาชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วเราก็ดีใจที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขารักแล้วในสิ่งที่เขาชอบมันก็แบบเป็นโอกาสใหม่ๆของเขาแล้วก็ผมบอกแล้วเขาเป็นคนที่มีความสามารถเพราะฉะนั้นแล้วให้เขาได้โชว์ของได้ปล่อยของออกไปไม่ผิดหวังแน่นอน อืมนั่นแหละครับ
ไอ้บอล
ก็
เออ
เออ เฮ้ยอะไร
หัว
แต่เขาเก่งเก่งไหมครับ
ขอบคุณขอบคุณ
เขาเก่งไหมเก่งเออ
เออ
สุดยอด
อ่านปีใหม่แล้วอยากรู้ว่าเดี๋ยวมีเตรียมของขวัญอะไรยังไงให้กันบ้างไหมคะหรือว่ามีไปเที่ยวที่ไหนพักผ่อนด้วยกันไหม
มีไหมเตรียมของอ่ะ
ไม่บอกไม่บอก
เออ
ผมเอาผมพูดแค่นี้ผมเตรียมให้คุณเสร็จแล้ว
เอ้ย
เอาผมเตรียมให้คุณแล้วไงคุณคุณเลือกเองด้วยเนี่ยอันนั้นอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
อันนั้นอ่ะผมเลือกก็คุณเลือกแล้ว
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่นับคุณพูดเองว่าไม่นับ
เอาไอ้อันนี้ไม่เกี่ยวอีกเหรอ อันนี้ไม่นับอีก อ๋อ
เออมีไหม
อันนั้นคือวันเกิด
คือ พูดละกันก็คือเขาไปซื้อนาฬิกามาแล้วมันได้ voucher ผมเลยขอ voucher
แล้วผมให้เขาครึ่งหนึ่งเลยอ่ะได้
เก่งมาก
จริงเหรอ
voucher มาเยอะมากครับ
โอ้ยนิดเดียว
ก็เยอะอยู่แหละไม่นิดนะ
นิดเดียวผมเลยบอกคนแล้วผมพูดตอนเลยว่า
หลักหมื่นอยู่นะ
ผมเลยบอกว่าขอไม่เกี่ยวกับของขวัญอื่นนะครับอันนี้
อ่า
ก็ให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเรา
เขาเรียกว่าแล้วแล้วแต่วักแล้วแต่กรรม
แล้วถ้าอู๋เตรียมอะไรแอบ spoil นิดนึงได้ไหมว่ามันเป็น
หลายอย่างหลายอย่างผมว่า
มันมีความหมายยังไง
ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าของขวัญแต่มันมีนะของขวัญนะคือช่วงเวลาที่มีความสุข
ว่าคือช่วงเวลาที่
อยู่ด้วยกันครับ
เราเอา
มีแน่นอนมีแน่นอนมีแน่นอนมัน
ครับที่นี่ของขวัญผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอทีเดียวดีกว่าครับถ้าบอกบอกตรงนี้ก็
รอทีเดียวรอทีเดียว
มันจะดูไม่แบบไม่พิเศษอะไรเท่าไหร่
ใช่เขาดาวอยู่ด้วยกันแน่นอนแล้วแต่ว่าเราก็มีแบบว่าไป ไป outing นิดหน่อยครับก็แบบว่าไป take time กับพวกเราสองคนแล้วก็มีมีเพื่อนๆที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้นแบบเล็กๆจัดปาร์ตี้เล็กๆแบบเล็กมากๆเลยแค่เนี้ย ยืนยืนอยู่กันอย่างเงี้ยขยับไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบนี้อย่าเหยียบ
เล็กมากเลยนะ ต้องยืนยังไงอ่ะพื้นที่มันเล็กเออ
อุ้ยพี่จะกิน
ต้องเบียดกันเหรอ
อ่า
ข้าว
อย่าเหยียบอย่าก็
อะไรอย่างงี้ไม่ได้
แล้วเอารถเขาออกค่าสถานที่ให้หมดเลยครับ
เฮ้ยเป็นสาวเป็นสาวเปย์เหรอ
ฮะ
ป่าขา
โอ้ย
ที่ต้องเรียกเขาป่าขานะ
โอ้
เรียกเสียขา
ย
แต่อย่าลืมลง moment ให้แฟนที่รอดูความสุขของเราในช่วงปีใหม่
ไม่ลงดีกว่าอยู่เงียบ คงไม่อยากดูกันหรอก
อยากดูไหมอยากดูไหมเออเขาอยากดูเด้อ
เออ
โอเคค่ะ
นะเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับผมว่าเดี๋ยวปล่อยไปปล่อยไปตาม
ได้มันน่ารักมันน่ารักคือ
feel ตามธรรมชาติ
อยากทำอยู่แล้วอยากทำอยู่แล้ว
โอเค
แต่แล้วค่าที่ปล่อยแล้วครับก็ดู
เอาอวยพรปีใหม่หน่อยอวยพรปีใหม่
ครับ
วันที่หนึ่งมกราเขามีสลากกินแบ่งออก เขาออกปะ หนึ่งมกราที่เขามีสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือมันข้ามไปสิบหกเลย มันหยุดใช่ไหม
เออมันหยุดเลื่อน
ต้นปีมีไหม วันที่สอง งั้นรู้แล้วว่าจะอวยพรอะไร ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับแฟนเพลงนะครับที่ทีมงานทุกท่านหรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ปีใหม่นี้นะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันนะครับขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับปกปักทุกคนให้แคล้วคลาดปลอดภัยปลอดภัยนะครับจากการข้ามปีใหม่นะครับที่ปีเก่าไปสู่ปีใหม่อะไรที่แย่ๆนะครับผมขอให้กลายเป็นดีอะไรที่ดีให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมใครที่คิดจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับขอให้ถูกนะครับในงวดต่อต่อไปหลังจากนี้ไม่เกินห้างวดด้วยเถิด
สาธุ
ไม่แต่อย่าไปคาดหวังอะไรพวกนี้นะคือคือผม เดี๋ยวให้ไม่ตรงอีกก็แย่ ผมว่า ลองดูลองดูอ่า
อ่ะ ลองดู เนี่ยสองเจ็ดอะไรอะปีหน้าเนี่ย สองเจ็ด
ปิ้ง คนละตัวคนละตัวดีกว่าชูเลขพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อ่า
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
อ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองเจ็ด
เจ็ด
คนละตัวเนาะ
เอาคนละตัว
คนละตัว
เอาคนละตัวอันนี้อะไร
หนึ่งแปดหนึ่งสองสาม
คนละตัว
อะไรอ่ะ
เก้า
เก้า
เก้าสาม
เอ้า
ลองดูดูเอง
อ่าเก้าสาม
เอามือนี่
ของแบบนี้ต้องเตียวเอง
อ่า
แต่ผมไม่ใช่ อะไรไม่ใช่ไอ้นี่นะอย่าอย่าอย่ามาไอ้นี่ครับ
ถ้าเกิดมันมาจริงๆทำไมต้าอู่เธอ
เดี๋ยวถ้ามาจริงอย่ามาจุดธูปอะไรกันไม่ต้องนะฮะ
สาม
ผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยกัน
อ่ะโอเค insert ก่อนครับ insert
เลยก็ จะใส่รูป
ครับ ผมยังขออวยพรให้แฟนคลับด้วยได้ไหมครับ
เออให้เอารถอวยพรก่อน
เอาได้ได้เลยค่ะได้
โอ้ยได้
ใช่
ได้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 
ได้ได้ได้
เออโอ้
ได้ได้
ครับ
ได้พูดใหม่นิดนึงครับ
โหเอามา
เออครับ
พี่เขาสะกิดแล้วไงเออ
อ่าโอเคครับก็ Happy New Year แฟนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็ปีใหม่นี้ขอให้ใช้ชีวิตด้วยด้วยความไม่ประมาทไปไหนก็ขอให้แบบว่าปลอดภัย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าความสุขไปหาได้แต่ว่าเราต้องปลอดภัยด้วยนะครับ Happy New Year นะครับ
เฉียบ
ใช่หรือว่าถ้าใครยังไม่มีแบบว่าไปไป Happy New Year กับเรามา
ใช่ไปเป็น Happy New Year พวกเราได้เพราะว่าวันปีนี้เรามีเขาดาวด้วยกันนะครับ
ครับ
อ่ะ insert ครับ
คุณนะคะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่แป๊บนึง insert ก่อนค่ะ
ครับอินเสิร์ตถ่ายภาพครับเตรียมครับพี่
ครับ
สองสามครับ ถ่ายทั้งหมด แล้วก็จะ
พี่ดูภาคไทยกันยังมูฟาซ่า
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะแต่จะไปดูเพื่อเธอเนี่ย
พี่ไปดูหน่อย
มือถือสีม่วงนะมือถือสีม่วงตรงนี้นะเห็นเปล่าโอเค
ลูกมาเต้าวับรถทางนี้ไง
เอาพูดเอาใหม่
โอเคเรียบร้อย
ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไปเลยไปเลยไปเลย
บ๊ายบาย
อ๋ออันนี้เป็นหน้าแบบนี้ใช่ใช่ใช่หน้าแบบฉันเดียวกับเธอนี่